ไปแล้วไปแล้ว ว้า <laughs> เห็นแต่หัวว่ะนี่ เอ้ยลอยน้ำ เห็นแต่หัวมึงเนี่ย อีดุกดิก ม่วนมันเลยว่ะ ดุกดิก ดุกดิกเอ้ย สมัครน้ำได้นั่น เห็นแต่หัวมึงเนี่ย จะแม่นมักเล่นน้ำ เอ้ย เอ้ยมึงเนี่ย เห็นแต่คอ ขึ้นมาลูกขึ้นมา พอละพอละเย็นแล้ว พอพอพอ ขึ้นมาโลดจระเข้ได้นั่น ระวังแข่ได้นั่น ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาซะ ดุกดิก พอละพอละมันสิเป็นไข้ได้น่ะมันสิหนาวเด้ ขึ้นมาขึ้นมาเออ ไป โอ้ย สิดแล้วสวยหนีก่อน